รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
คณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ TH1 TH2 TH17 แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
จากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอปโก้ในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมาก เมื่อเร็วๆนี้แอปโก้จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่าเข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเข่า มีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า 300 คน และมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง 20 คน ในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับ
ครับ
เกษียณใหม่ๆครับผม เป
ข้าราชการนี่เป็น
็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะ
ผู้อำนวยการนะฮะนี่ขนาดผู้อำนวยการยังต้องเดินขึ้นเดินลงนะฮะไม่ใช่นักการนะฮะ
แต่ว่าพอเกษียณปั๊บแหมมันพอสัก3 เดือนให้หลังเท่านั้นมันเริ่มปวด ที่เข่านะ
กี่ข้างครับ
เสียวก่อนข้างขวามาก่อนนะ
อืม
ก็ยังทนอยู่นะนึกว่ามันอาจจะผิดท่าผิดทางอะไรเงี้ย พอหนักขึ้นมาย้ายมาข้างซ้ายแล้วก็เป็นนาน อาการไม่ค่อยดีแม่บ้านก็เลยบอกว่าพี่ลองไปเช็คดูที่ว่ามันผิดปวดเพราะกินยาพาราแล้วมันก็ไม่หายปวด
อืมอืม อ่าฮะอยากแค่ปวดไม่ดีขึ้น
ก็ไปคุณลุงอยากรู้เอ็กซเรย์
อืมอืม
ผมก็เอาเอ็กก็เอ็กแป๊บเดียวก็ได้ฮะ
สองข้างเลย
สองข้างเลยครับ
อ่าเป็นยังไงครับ
ออกมาก็เอาฟิล์มมาดูแล้วคุณหมอก็ชี้ ว่าคุณเห็นไหมคุณลุงเห็นไหมข้างบนข้างล่างสองข้อเนี่ยมันไม่มีอะไร
ขั้นกลางเลย
ขั้นกลางเลยเสื่อมแน่นอน แล้วผมก็ถามทำยังไงเขาบอกเอาอย่างนี้เดี๋ยวขั้นต้นนี่ก็เอายาไปทานก่อนนะแล้วไปต้องไปไปทำกายภาพบำบัดด้วยหมอกายภาพบำบัดก็ให้อุปกรณ์ช่วยชีวิต
โอ้
ก็คือสนับเข่าสองข้างแล้วก็
คือ
support หลังตอนหลังไปทำไอ้สแกนแม่เหล็กอีกเพราะว่ามันมีอาการเสียวผิดปกติ
ครับ
ก็เลยได้มาอีกหนึ่งโรคก็คือกระดูกหลังทับเส้น
ก็บอกก็
ประสาท นี่
หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
นะ ครับผมก็มานึก แล้วว่าเอ๊ะเรานี่ไม่คิดจะช่วยเหลือตัวเองอะไรบ้างเลยจะฝากชีวิตไว้กับหมอโรงพยาบาลอย่างเดียวหรือ
อืม
นะครับจากนั้นมาผมก็อันน่ะ เดี๋ยวนี้มันมีปรมาจารย์ในโลกอินเทอร์เน็ตใช่ไหมอาจารย์กู Google นะฮะ
อ่า
นึกอะไรไม่ออกบอก Google
อ่าฮะ
ผมก็เปิด Google เลย ข้อเข่าเสื่อม
ได้สัมผัสได้ทดลอง
ก็ทดลองครับไม่มีอะไรดีวันนี้ก็สั่งผลิตภัณฑ์ทำผลงานของอาจารย์มาปั๊บเย็นคุณต้นก่อนอาหาร1 ชั่วโมงนะ เราก็ ทาน พอเช้าวันที่6ตื่นเช้าตามปกติมาเอ๊ะวันนี้ขามันเบาๆก็ลองลงแบบไม่เอามือเท้าราวบันได
อ่า
1ได้ฮะ2 3ได้พอ3 4 5ได้คุณต้นเอ้ยนะ เหมือนเราตายแล้วเกิดใหม่จากที่เราหดหู่ในหัวใจเนี่ยนะ ผมลงไปผมเผลอตัวจริงๆผมไปนั่งเอามือลูบหัวเข่า
6 วันเองนะ
6 วันครับวันที่6ฮะและที่สมองผมนั้นมันแล่นไง พอเราหายปั๊บเราก็นึกถึงญาติโกโหติกาเพื่อนต่างๆที่เขามีปัญหาก่อนหน้าเรา
เออ
นะผมคิดนะผมพูดเลยบอกว่าแม่บ้านนี่ถ้าไอ้นี่มันดีจริงนะพี่มีพี่น้องรู้คนรู้จักที่ไหนเนี่ย ผมก็จะ
แจกให้กินหมดเลย
ไปหากินไม่กินกินก่อนไม่กินก่อนหายเอาตังคืนมากินไม่หาย โอเคเอาของคืนมาก็ฝากพี่น้องกันแล้วกันนะว่า
เออ
มีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้คนนะครับเหมือนที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือ พยายามเสาะแสวงหาเป็นทางเลือกให้กับคนที่เขามีปัญหา
ครับ
ใครไม่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมไม่รู้หรอกว่ามันทรมานขนาดไหนทีนี้ก็ฝากอย่างนี้ว่านะเราเป็นทางเลือกนะผมรับประกันเรื่องของตัวนี้ตัวเรื่องของอันตรายเนี่ยมันเป็นอาหาร
ครับผลข้างเคียง
ผลข้างเคียงมันไม่มีจริงๆนะครับเหลือแต่หายกับไม่หายนะครับแต่ผมว่าถ้ามีวินัย
ไม่มี อืม
หายทุกคนครับผม
ทราบว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเพราะอะไรฮะ
อืมันปวดอะค่ะมันเจ็บ
อืม
ขับรถก็เจ็บ
โอ้
ขับรถก็เจ็บบางครั้งปวดมากเวลาเมื่อก่อนมันจะเป็นมันไม่ใช้เกียร์ออโต้
แสดงว่าเจ็บนี่ไม่ใช่เข่ามันมาถึงต้นขาเลย
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
ใช่ค่ะ
แล้วไปหาหมอไหมครับ
ไปค่ะ
คุณหมอบอกว่า
คุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อมก็เอ็กซเรย์นะคะเอ็กซเรย์แล้วก็เป็นข้อเข่าเสื่อมจริง
อืม แล้วคุณหมอฟันธงไหมครับว่าจะรักษายังไงให้หาย
ๆก็ เขาบอกว่าให้ออกกำลังกายตรงข้อเข่า
อืม
นะคะเขาก็บอกวิธีมาแล้วก็ห้ามนั่งพับเพียบอะไรทั้งหลายแหละที่เป็นสูตรของเขาเลย
ครับครับ
ก็ปฏิบัติตามนั้น
แล้วดีขึ้นไหมฮะ
นะคะก็ดีขึ้นบ้าง ดีขึ้นบ้าง
เออก็คือเลี่ยงอะไรที่มันจะทำลายข้อเข่าเห็นบอกมีนิ้วข้อนิ้วอักเสบด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะข้อนิ้วมืออักเสบ เป็นค่ะคือตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะแข็ง มันจะกำจะแบนี่จะลำบากมาก
อืมอืม
แต่ตอนนี้ไม่เป็นละค่ะ
ไม่ล็อกแล้วว่างั้น
ไม่เคยไปไม่ใช่เป็นนิ้วล็อกนะคะ
อ๋อ
มันแค่แข็ง
มันเกร็งเกร็งกลางไม่สุด
กำไม่สะดวกใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเวลาจะกำก็คือปวด
ใช่ค่ะมันจะเจ็บ
มันจะเจ็บ
มันจะเจ็บ
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้หายแล้วค่ะ
แล้วผมว่าอาจารย์สัมพันธ์เป็นคนแนะนำอาจารย์หรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
ว่าตอนแรกเชื่อไหมฮะ
เชื่อไหมเหรอคะ ก็ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วคะก็ต้องเชื่อตุลา57
อืม
ที่รู้จักงานวิจัยของอาจารย์ใช่ค่ะ
อาจารย์พิเชษฐ์อ่าฮะ
ก็พอได้ก็สั่งจากผอ.เนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็รีบทานเลย
แล้วผลกี่วันรู้สึก
ประมาณมาจะรู้สึกตรงข้อนิ้วมือก่อน
ครับ
ข้อนิ้วมือประมาณ15วัน
อืม
นะคะดีขึ้นเลยไม่กลับมาเป็นอีกเลย
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ไม่เป็นอีกเลยนะฮะ
ใช่ค่ะไม่เป็นอีกเลย
โอ
อันนี้ยืนยันได้นะคะ
้
ยืนยันได้
เพราะว่านิ้วมือนี้ถ้าเจ็บไปเนี่ยมัน
มันทำงานก็ลำบาก
เดินก็เจ็บ
หัวเข่าก็เจ็บ
หยิบของก็เจ็บ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำอะไรก็ไม่ได้นี่มันทรมาน
ทรมาน
เออแล้วกับหัวเข่าภายในเมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่า
หัวเข่านี่ประมาณ20กว่าวันได้ไหมคะ
เออ
หลังจากที่ทานแล้วนะคะประมาณ20กว่าวันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ อืม
เดินได้มากขึ้น
ครับ
ค่ะ แล้วก็เดิน
ตอนนั้นยังสอนอยู่ด้วย
สอนค่ะตอนนี้ก็ยังสอนอยู่
ตอนนี้ก็ยังสอนคือยังไม่เกษียณว่าอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
จากเดิมนี่คือเดินขึ้นเดินลง
เดินขึ้นเดินลงก็ปกติทุกวันนี้ก็ต้องขึ้นไปชั้น2
ครับ
ค่ะ
แต่ความรู้สึกมันต่างกัน
ต่างค่ะ เดินขึ้นปกติ แล้วที่สำคัญที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาประมาณวันที่4ค่ะ
ครับ
พานักศึกษานักเรียนไปทัศนศึกษา สวนนงนุชก็ต้องเดิน
อืม อ่าอ่าฮะ
ค่ะ และที่สำคัญกว่านั้นก็เข้าห้องน้ำไปเจอห้องน้ำแบบยองๆนั่งได้ค่ะทดลองตัวเองด้วย
โอ้โห เป็นของขยาดของ
ใช่แต่ตอนแรกจะเข้าหรือไม่เข้าดี ก็เอาเข้าดีกว่าทดสอบตัวเองปรากฏว่านั่งได้สุดเต็มร้อย
อืมอืมอืม
ขึ้นเองโดยไม่ต้องมีอะไรเกาะเลยนี่ยืนยันได้
เออ โอ้โหยอดเยี่ยมเลยนะครับเออ
จริงๆค่ะ ทำอะไรได้เดินได้ไกลได้มากขึ้น
ครับครับแข็งแรงขึ้นไหมฮะ
ดีกว่าปกติแข็งแรงค่ะ
แข็งแรงขึ้นด้วยนะครับแหม่ก็น่ายินดีมากครับขอบคุณมากครับคุณสุภาพรครับ
ค่ะ
รู้ตัวหรือทราบผลการวินิจฉัยของคุณหมอว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเมื่ออายุเท่าไหร่ครับ
อายุประมาณ ยังไม่ถึง50นะคะ
โอ้โห
อันนี้ป่วยนานนะคะเพราะว่ารักษาจากโรงพยาบาลแผนปัจจุบันนะคะ
อืม
ประมาณ3 ปี ค่ะ
ตอนที่เริ่มเจ็บแล้วคุณภาพชีวิตเป็นยังไงฮะ
ทรมานค่ะเวลานั่งเราก็ปวดนอนก็ปวดแล้วกลางคืนจะเป็นตะคริว
ทั้งสองข้างหรือข้างเดียว
สองข้างค่ะ
สองข้างเลย
ค่ะ
คุณหมอบอกว่าเสื่อมรุนแรงแค่ไหนไหมฮะ
ก็ กระดูกบาง บางมากค่ะเกือบจะต้องผ่าเข่า เพราะว่าจะ
เกือบจะต้องผ่า
ค่ะแล้วปวดนะคะ ปวดแล้วก็บวมสองข้างนี่ก็จะห้อยลงไปเลย
อืมอืม
นะคะแล้วมันจะร้อนเผาๆในกระดูกแล้วก็ ที่ขาสองข้างหัวเข่าสองข้างเนี่ยค่ะ
ครับแล้วใช้อะไร ในการช่วยประคองในการที่จะต้องเดินเหินหรือว่าใช้ชีวิต
ไม่ประคองค่ะไปพบแพทย์
ทำไมตอนนั้นไม่ตัดสินใจผ่าเปลี่ยนซะ
อ๋อ <laughs> ดิฉันไม่กล้าเพราะว่าเห็นรุ่นพี่เขาไปผ่าแล้วเขาไม่ได้หายขาดนะคะเวลาเราไปเราจะเจอก็จะคุยนะคะชอบคุยหาประสบการณ์ว่าผ่าแล้วดีขึ้นไหมคะ
อืม คือพูดง่ายๆก็มีการศึกษา
ดิฉัน ค่ะ ใช่ค่ะ
มีการสอบถามจากผู้ที่มีประสบการณ์มาแล้ว
สอบถาม ค่ะ
สรุปว่าไม่ตัดสินใจจะ
ไม่แน่นอนไม่ทำแน่นอนเมื่อปี55ลูกสาวก็ไปค้นพบ
ผ่าตัด
ดูใน Google ดูใน YouTube เนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะก็เจอของแอปโก้เนี่ยค่ะ
อืมอืม
การวิจัยลูกก็เอามาให้นะคะผลงานวิจัยของอาจารย์ก็ ทานไป1อาทิตย์ หยุดยาแผนปัจจุบันทุกอย่างหมดเลยค่ะ
โอ้
1 อาทิตย์ผ่านไปดิฉันก็หายปวดหายบวมแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นนะคะ15
อ่าฮะ
วัน
จากที่ได้สัมผัสงานวิจัยของ Operation BIM
ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นเลยเหรอฮะ
ดีขึ้นค่ะอันนี้เป็นความเป็นจริงนะคะ
สามารถเดินหรือว่า
เดินก็สบายค่ะไม่ปวดแล้วก็ไม่บวม
ออกกำลังได้ไหมฮะ
นะคะ ออกกำลังก็ได้แต่เราต้องทำต
ตามวัย
ามวัยของเรานะคะไม่หักโหมนะคะ
เออเออ อ่าฮะ
คือทำตามวัยค่ะ
ยืนในเวลานานๆไปวัดไปวา
ยืนได้ ไปได้
นั่ง
พับเพียบได้
พับเพียบได้โอ้โหเยี่ยมเลย
ใช่ค่ะ ครั้งสุดท้ายนะคะ ทอดผ้าป่า9 วัด
ครับ
เมื่อเดือนสิงหา
อืม
9 วัดก็จะต้องถี่9 วัด
ต้องต่อกันนะฮะ
ขึ้นลงรถขึ้นลงรถสบายค่ะ
ไม่ต้องมีใครมาพยุงไม่ต้อง
ไม่ต้อง
โอ้ยสบายเลยนะฮะเออ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถือว่าคุณภาพชีวิตดีกว่าเดิมไหมฮะ
ดีค่ะแล้วก็1 ปีเราจะต้องตรวจสุขภาพ1 ครั้งนะคะ
อืม
ยังก็ต้องไปขอหมอตรวจ
ว่า
ขอตรวจเลือดนะคะ LDL DSL อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า
คุณหมอ บอกว่า แถมไตให้อีกอย่าง เพราะว่าคือต้องตรวจให้ครบเซต
อ๋ออ๋อตรวจไตด้วย
ใช่ค่ะค่ะ
ค่าการทำงานของไตเป็นยังไงครับผล
ใช่ ทุกอย่างดีหมดสมดุลหมดเหมือนที่ของอาจารย์ว่า
เออ
งานอาจารย์งานวิจัยดิฉันทานไปแล้วคืออันนี้ความเป็นจริงทุกอย่างค่ะ
ครับครับ
ว่า คุณภาพชีวิตเราดีเราไม่ป่วยเราไม่เวียนหัว คนสูงวัยขนาดนี้จะ70แล้วเนาะตื่นมาไม่เคยเวียนหัวไม่เคยปวดหัวและไม่เหนื่อยด้วย
อืม เออ เออ
ค่ะ
ต้องถือว่าเป็นผู้สูงวัยที่ดูแลสุขภาพอย่างดีมีการตรวจสุขภาพเป็นประจำแต่นี่ไตก็ปกติดี
ค่ะ ใช่ค่ะ ปกติค่ะ
ค่าเลือดปกติดีทุกอย่าง
ปกติค่ะ ดีทุกอย่าง
โอ้โห
คุณหมอถึงบอกว่าผลเลือดของคุณป้าดีมาก
อืมอืมอืม
ค่ะ แล้วปีหน้า1 ปีพบแพทย์1 ครั้งอ่ะใครอยากได้สุขภาพแบบนี้บ้างคะ
โอ้1
ใช่ไหมคะ
ปีพบแพทย์แค่หนึ่งครั้ง
เราพบแพทย์1 ครั้งค่ะ
เริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมแข็งแรง
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> เออ
คุณป้าไม่เป็นไรผลเลือดผลอะไรคุณป้าดีหมดทุกอย่างดีหมดหลังก็ไม่ปวดนะคะ
ครับ อืม
ไตเราก็ปกติค่ะ
นี่ต้องบอกว่าเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม
ดีกว่าค่ะ
มากๆนะครับเอาละ
ดีมากๆเลยค่ะ
ครับผมขอบพระคุณคุณวิภามากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะ
ยังมีอีกหลายท่านด้วยกันนะครับที่มีประสบการณ์ดีๆและอยากจะแบ่งปันกับพวกเราในห้องนี้แต่ว่าผมมีน้องปลาอีกหนึ่งท่านนะครับสาวสวยของเราจะสัมภาษณ์แขกรับเชิญอยู่อีกมุมหนึ่งของ บริษัทแอปโก้เนี่ยนะครับเพื่อจะได้เป็นความรู้กับพวกเราด้วยผมขออนุญาตที่จะพักเวทีตรงนี้สักครู่หนึ่งแล้วไปติดตามบทสัมภาษณ์ของน้องปลา
สักครู่ได้ฟังในส่วนของคุณต้นนะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะคะ ทางนี้ก็เป็นปัญหาข้อเข่าเสื่อมอีกเช่นกันนะคะ แต่ว่าเป็นเรียกว่าหน้าใหม่ที่ไม่เคยขึ้นเวทีมาก่อนเลยนะคะ ไม่เคยออกรายการโทรทัศน์มาก่อน จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ว่าปัญหาสุขภาพในเรื่องของข้อเข่าเนี่ยดีขึ้นยังไงบ้างนะคะ
ครับคือตอนแรกเลยนะครับ คือผมขับรถกลับมากลับบ้านนะครับ แล้วก็ลงจากรถก้าวขาไม่ออกนะครับ มันรู้สึกว่าปวดตรงหัวเข่าทั้งหมดเลย
อืม
ทีนี้ผมก็ทนอยู่ ทนอยู่จนกระทั่งว่ามันเจ็บปวด ทนไม่ไหว ก็ทาง แฟนผมและลูกบอกว่าพ่อ ไปโรงพยาบาลเถอะ จะได้รู้ว่าเป็นอะไร
ค่ะ อืม
เสร็จแล้วผมก็ไปโรงพยาบาลมานะครับ ผมไปพบมา3หมอนะครับ ทีนี้หมอบอกว่าลักษณะอย่างนี้ก็ตามฟิล์มเอ็กซเรย์บอกว่าเป็นโรค ข้อเสื่อม ข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ
ทีนี้ผมก็ได้รับยาจากหมอก็คือว่ายาแก้ปวด ยาคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็ยานวด ครั้งหลังสุด ผมไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปเจอเพื่อน
ค่ะ
เพื่อนก็บอกว่าอาการก็ดีขึ้นมาก
ค่ะเพื่อนที่แนะนำนี่แสดงว่าเพื่อนมีอาการปวดข้อเหมือนกันปวดเข่าเหมือนกันแล้ว
ไม่ใช่ครับ
ยังไงคะ
พวกก็เป็นเบาหวานนะ
อ๋อเป็นเบาหวานค่ะ
เป็นเบาหวาน
ค่ะ
ทีนี้ก็บอกว่าเนี่ยก็กินตัวนี้ไปนะครับ
ค่ะ
ก็บอกปัจจุบันนี้เขาก็สบายแล้ว
อืมคือดีขึ้นแล้วค่ะ
นะ ดีขึ้นแล้วผมก็เลยมาเปิดเน็ต
ค่ะ
พอเปิดเน็ตเสร็จปั๊บ อ่านดูในเน็ตแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีสารเคมี
ค่ะ
ผมก็เลยโทรศัพท์สั่งซื้อเลยลักษณะการลุกการเดินของผมไปไหนยังไงก็จะนี้เดินห้างเดินอะไรก็สบายหมด
อืม
เนี่ยครับ
คุณภาพชีวิตดีขึ้น
คุณภาพชีวิตผมก็ตอนนี้ก็เดินห้างได้แล้ว
อืมสบายใจแล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วมีปัญหาตอนนี้รู้สึกปวดเข่าและเริ่มเข้าข่ายข้อเข่าเสื่อมแล้วอยากจะฝากยังไงบ้างคะ
สบายใจนะครับ ถ้าไม่เจอด้วยตัวเองผมก็ไม่ค่อยเชื่อ ทีนี้ผมอยากจะเชิญชวน นะเพื่อนฝูงนะครับหรือว่าคนที่ได้ดูรายการนี้นะครับ
ค่ะ
โปรดตัดสินใจเถอะว่า ประสบการณ์ที่ผมได้มาเนี่ยมันได้กับตัวผมเอง แล้วมันดีขึ้นจริงๆนะครับถ้าไม่เชื่อก็มาลองดู
ค่ะ ค่ะ
นะครับมาลองดูได้เลย
ค่ะ
ก็ เจ็บเข่านะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วมีอาการเจ็บเข่านะคะ
ค่ะเจ็บจนแบบเดินไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ไปออกไปไหนก็ไม่ได้ต้องอยู่กับบ้านเดินไปไหนก็ลำบาก
จากคนที่เคยเดินได้เป็นปกติถูกไหมคะอยู่ดีๆก็เจ็บขึ้นมาแล้วก็เดินไม่ได้เลย
ตอน ใช่ค่ะ เจ็บค่ะเจ็บสลับกันบางทีก็เจ็บ
ทั้งซ้ายทั้งขวา
เจ็บมากเจ็บน้อยเจ็บไปถึงเล่าไปถึงข้างหลัง ไปถึงไหล่อะไร
อืม ค่ะ
ก็ไปหาหมอ
ค่ะ
ก็กินยาก็แพ้ยาเพราะว่าขาบวมเท้าบวม
คุณหมอว่ายังไงคะ
ค่ะ
อ๋อคุณหมอให้ยาแก้
ก็ให้ใครยาคลายเส้นยาแก้ปวด
ค่ะ ก็แพ้ยาขาบวม
แพ้ยา ขาบวมตุยเลย
อืม โอ้
เวลานั่งรถ นั่งนะไม่ได้ขับนะคะนั่งกระแทกทีเจ็บหลัง
ค่ะ อืมค่ะ
เจ็บมาก
ค่ะ
เจ็บจนแบบทรมานนะคะ
ค่ะ
ลูกชวนไปกินข้าวอย่างนี้บอกแม่ไม่ไปแม่ขออยู่บ้านเถอะ
อืม
เวลาขึ้นข้างบนนะคะต้องมือต้อง
คอยพยุงจับเสาจับราวไว้
เสา แบบ ใช่ค่ะต้องค่อยๆก้าวทีละก้าวทีละก้าวเวลาลงมาเสียงก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วมาเริ่มสนใจตัวผลงานของ
ผลงานของอาจารย์ค่ะอาจารย์พิเชษก็
อาจารย์ได้ยังไงคะ ค่ะ
เจอที่รายการนะคะฟ้า
ดูทีวีอยู่เหรอคะ
ดูทีวีค่ะ
ค่ะ
ก็สนใจค่ะแล้วแฟนก็บอกดีนะของอาจารย์นี่ดีนะคะ
ค่ะ
มีอาการ
งานวิจัยรับรอง
งานวิจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยขับรถมาก็ยังเดินมาก็ยังเจ็บเท้านะคะเดินกระเพกกระเพกมาหาเป็นพี่เป็นเยอะนะต้องกินไอ้นี่ด้วยค่ะ
ค่ะ
ไอ้น้ำอ่ะน้ำมังคุดด้วยอะไรด้วย
น้ำมังคุดค่ะค่ะ
ปรากฏว่า3 วัน เอ้ยทำไมเราแบบสบายอ่ะไปไหนอยากไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปห้างไปเลยก็อยากไปซื้อของอยาก 3 วัน
3 วันนี่คือคุณภาพชีวิตดีขึ้นเลยเหรอคะ
3 วัน ข่าวค่ะ
อ๋อ
ก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ3 วันก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ตอนนี้ก็ไปไหนมาไหนก็ปกติขับรถก็ได้ปกติแล้ว
คุณภาพชีวิตดีเป็นปกติแล้ว
ดีมากเลยค่ะสุดยอดเลย
ดีมากเลยค่ะ
เรามาดูปัญหาของข้อเข่า เราเห็นว่าจะมี ส่วนที่ชี้อยู่เนี่ย ทางขวามือเนี่ยผิวข้อที่สึกมาก นะกระดูกอ่อนนั่นเองนะครับถ้าทางจะเห็นว่ามันมีรูปหนึ่งซึ่งพอสึกมาก กระดูก2ชิ้นเนี่ยมันชิดกันเลยนะ เมื่อชิดกันอย่างเงี้ยเวลาเคลื่อนไหวมันก็สีกันนะมันก็อยากจะเจ็บนะครับ เมื่อมันเสื่อมก็เนื่องจากว่าอายุมาก เสื่อมเนื่องจากว่าใช้งานหนักนะครับมันก็แน่นอนนะย่อมจะมีปัญหา ก็จะเห็นมีพรุนๆนะก็คือสภาพของความเสื่อมของกระดูก ทีนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วมันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวยังไง มันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวก็คือว่า เม็ดเลือดขาวเนี่ยเขาหลั่งสาร3ตัวเยอะเกินไป ที่เราเรียกว่า TNF alpha interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 มากกว่าปกติ นะฮะเมื่อมากกว่าปกติก็ภูมิคุ้มกันก็ไม่สมดุลแล้วนะครับ แล้วถ้ามันมากไปมันทำอะไร มันก็ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อนะรวมทั้งกระดูกอ่อนด้วยโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันทำให้เกิดอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อก็เจ็บแน่นอนนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้อาการเหล่านี้ดีขึ้น ก็คือต้องลด สาร3ตัวที่เป็นสารเจ้าปัญหานี้นะครับ เราก็มีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งเราพัฒนามาจากสิ่งที่เราสกัดได้จากพืช5ตัวที่พูดถึงเมื่อกี้นี้คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับแล้วก็ เพื่อให้แน่ใจว่ามันสามารถลดสาร3ตัวนี้ได้จริงๆเราก็ให้อาสาสมัครใช้จากนั้นเราก็ เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะในจากเลือดนะครับแล้วก็ดูซิว่าในเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมีการหลั่งสาร3ตัวเจ้าปัญหานี้มากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไรนะครับ ถ้าหากว่านี่คือคนที่กินแคปซูลแป้งนะครับสาร3ตัวมันจะหลั่งอยู่แค่นี้นะครับเป็นไปมาตามมาตรฐานถ้าหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคนที่กินแคปซูลของเรามันก็ควรจะหลั่งเท่ากันใช่ไหม นะควรจะหลั่งเท่ากันแต่มันไม่เป็นอย่างนั้น ก็ปรากฏว่ามันหลั่งตัวแรก หลังจาก15วัน แค่ 7% เท่านั้นเอง นะฮะสารปัญหาเนี่ยมันลดลงไปเหลือ 7% ตัวที่2เหลือ 65% แล้วก็ตัวที่3เหลือ 50% เพราะฉะนั้นเราก็บอกได้เลยว่า ทุกๆคน ที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ ในวันที่15จะต้องได้ผล